อาณาจักร มิกค์ ทองระย้าที่เขาใหญ่อลังการมาก ครบโสดและรวยมากค่ะสำหรับพระเอกหุ่นแซ่บ มิกค์ ทองระย้าพูดไปใครจะเชื่อว่าเจ้าตัวนั้นโสดสนิทไร้เงาสาวข้างกาย ไม่มีแม้กระทั่งคนคุยมาเป็นปีแล้ว ล่าสุดเจ้าตัวถึงกับบ่นอุบพร้อมบอกถึงความเป็นสาวในสเปกว่า โสดสนิทมาเป็นปี รับมุมมองความรักเปลี่ยน เมื่อถึงวัยนี้อยากได้คนที่เข้าใจและก็รักธรรมชาติ ไปเขาใหญ่กับเราได้ อาจเป็นการเปิดตัวทีเดียวแบบเพื่อนพอดก็ได้รับตกใจเพื่อนเปิดตัวลูก ส่วนตัวไม่รู้เรื่องมาก่อนรู้พร้อมข่าว เห็นหน้าน้องโฮมสำเนาถูกต้อง มีทักหาอีกฝ่ายบอกว่านัดเจอกันเล็งซื้อทองรับขวัญหลาน จุดเริ่มต้นความสุขเริ่มจากผมชอบอากาศเย็น ชอบธรรมชาติเวลาไปเที่ยวไปพักผ่อนรู้สึกว่าสบายจัง จนมีช่วงหนึ่งที่ได้ไปเขาใหญ่บ่อยมาก จนเริ่มมีความคิดว่าเราชอบไปแล้วทำไมเราไม่มีที่ที่เป็นของตัวเอง สถานที่เราสามารถไปพักผ่อนได้ทุกครั้งที่รู้สึกเหนื่อย รวมไปถึงที่ที่สามารถต่อยอดทำเป็นธุรกิจได้ เพราะนั่นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วย จากนั้นผมก็เริ่มออกหาสถานที่นั้นๆครับ ในช่วง1ปีผมไปกลับกรุงเทพเขาใหญ่เป็น 10-20 ครั้ง ขับรถวนไปวนมา จนมาได้ที่แปลงนี้4ไร่ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่สำหรับการพักชาร์จแบตและสถานที่แห่งนี้ยังเป็นที่ safe zone ของเราก็ได้ คือหลังจากที่ทำงานหนักผมก็เอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ตรงนี้ พักผ่อนได้เต็มที่รถไม่ติดอากาศก็ดี ไม่ต้องตื่นเช้ามาทำงาน การชาร์จแบตให้ตัวเอง พอแบตเต็มแล้วก็กลับมาทำงานในวงการต่อ ผมอยากทำแบบควบคู่กันไปก็คือ พอเหนื่อยก็พัก พักแล้วก็กลับมาทำงาน เป็นความสุขและเป็นความสนุกที่ได้เริ่มต้น